ตอนนี้ก็มาอบรม ประกัน วินาศภัยนะฮะของมิตรแท้ประกันภัยนะฮะ เราก็จะอบรมผ่านโน้ตบุ๊กนะฮะ เป็น
เป็นระบบซูมค่ะ
เป็นระบบซูมนะฮะเป็นการอบรม หลังจากที่สอบ ผ่านแล้ว
สอบยากไหมคะ สอบยากไหมตอนไปสอบ
สอบก็ไม่ยากและก็ไม่ง่ายนะฮะ
รอบเดียวได้ข่าวว่ารอบเดียวผ่าน
รอบเดียวผ่านนะฮะ
เก่งมากค่ะ เพราะว่ามันจะมีจรรยาบรรณ
ใช่
กับ part อื่นๆ
ใช่
นะคะ part อื่นก็จะเป็นพวกพรบ
ค่ะ
นะคะพวกประกันแล้วก็พวกเบ็ดเตล็ดนะคะ แล้วก็ขนส่งทางทะเล เก่งมากเลยสอบรอบเดียวผ่านนะคะ หลังจากสอบผ่านเสร็จ คุณยาทำยังไงต่อ ลงทะเบียน
ก็
ใช่ไหมคะ ลงทะเบียนเพื่อ
เพื่ออบรม
อบรมใช่ อันนี้จะใช้เวลานานนิดนึง เพราะว่าเราอบรมผ่านระบบซูม ก็ได้ข่าวว่าเริ่มตั้งแต่เก้าโมงถึง สี่โมงครึ่งนะคะ วันนี้คุณยาก็จะอยู่แบบเนี้ย ทั้งวันนะคะ เมื่อสักครู่ทำอะไรไปบ้างแล้วคะ
ทำข้อสอบสิบข้อสอบ
ค่ะ เราจะเรียกว่า pre-test ก่อนอบรมเนาะนะคะ ส่วนคะแนนเราจะยังไม่พูดถึงเนาะ แต่หลังจากสอบแล้วคะแนนจะต้องมากกว่าก่อนสอบนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ยายา สู้ๆแล้วก็จะได้รับใบประกาศที่เดี๋ยวนะ
ครับผม
ให้ดู อ่า เป็น เป็นใบประกาศแบบนี้ที่ถูกต้องนะคะ ทีนี้พร้อมที่ จะลุยไหม
พร้อมครับผม
พร้อมลุยนะคะ สู้ๆค่ะ สู้ โอเค
เอา